มาถึงแล้วพี่น้องหน้างาน หน้างาน หินตั้งครับ หน้างานตำบลนะตำบลหินตั้งครับนี่อำเภอกุดลังหรือเปล่า ดูครับ โอ้ คิดยากสิบืนไส้ได้พี่น้องเลย นี่ครับทำทางเส้นนี้ครับ ประมาณ100 เมตรนะ ทำทาง100 เมตร สูงน่าจะมาเมตรหนึ่งนะ ดูทรงน่าจะเมตร50ครับเนี่ย แล้วก็เอาดิน ในคลองนี้ครับขึ้นไปถมสระข้างบนครับ ไป ดูดินพี่น้อง ทรายนะทรายร่วนๆครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยแข็งอยู่ แต่ว่ารถลงมาวิ่งน่าจะ โอ้ อันตรายนะ รถไถก็ยังไม่มาทำอะไรอยู่ไม่รู้ นี่นะทำทางเส้นนี้ครับนู่นจะไปถึงนู่นแหละครับเกือบรถดำนู่นแหละครับ เอาดินในสระนี้ครับนี่ ดินในคลองนี้นะ กำลังเอาทรายออกอยู่ครับเนี่ย ถ้าไม่เอาทรายออกไม่วิ่งครับเนี่ยต้องเอาทรายหนีก่อน กลัวอะไรไม่กลัวกลัวทรายครับ แข็งไม่กลัว